จอยปล่อยว่าแหลมลงไม่ลง
ดูความเหมาะสม
ได้ครับ
อย่าไม่ได้ใช้กัน
ทาเล็ง <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นการ ถ่ายคลิปการทำงานจริงนะฮะ ของ นักเรียนช่างในปีนี้นะครับผม นี่ช่างวอนะฮะช่างวอตะเวทนอกนะครับปะทะช่างชัยเมืองเก่านะครับ นะฮะวันนี้มาเป็นนายแบบให้ อันนี้ทำงานเสมือนจริงนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการ รับลูกค้านะฮะคลุมผ้ารวมถึงการตัดการซอยนะครับ การกันการโกนหนวดนะฮะทุกอย่างครบครับรวมถึงตอนนี้เป็นการเก็บรายละเอียดนะฮะวันนี้ช่างวอจัด รองทรงต่ำกันเล็มไปให้นะฮะซึ่งเหมาะสำหรับ คนผมเส้นเล็กนะฮะนี่ครับสวยๆเลยครับ อันนี้คือเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว
ติดตลอดนิดนึงครับ
จบงานสวยนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ การเก็บรายละเอียดนะฮะของช่างแต่ละคนนะครับว่าช่างแต่ละคนจะมีรายละเอียด มากน้อยแค่ไหน รวมถึงความพึงพอใจของลูกค้านะฮะวันนี้เป็นการเทสงานจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะมีการ เข้าไป <coughs> ตัดผมในร้านตัดผมจริงนะฮะที่เขาต้องการช่างด่วนนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้สุโขทัยต้องการช่างนะครับประมาณ 4-5 คนนะครับ ตอนนี้ผมผลิตอยู่ 3 คนนะฮะรวมถึงน้องที่มาวันนี้อีก1คนจากสวรรคโลกครับซึ่งยังไม่ทันได้เรียนตัดผมเลยครับโดนจองตัวไปแล้วครับ ตอนนี้ต้องการช่างนะฮะร้านขาดช่างนี้มาทางนี้ช่างเต้นะครับช่างเต้เมืองเก่านะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ วันที่1นี้เข้าร้านแล้วนะฮะกับบาร์เบอร์64นะฮะไปเจอช่างเต้ก็ได้นะครับ อยู่ในตัวเมืองสุโขทัยนะครับ อันนี้ก็โดนจองตัวไว้เหมือนกันไปไหนไม่ได้นะฮะโดนล็อกไว้ตั้งแต่สมัครเรียนแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้สุโขทัยขาดช่างนะครับ มีหลายๆร้านนะฮะต้องการช่างด่วนนะครับ กำลัง ผลิตช่างกันอยู่นะครับอันนี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อน อันนี้วางที่ช่างวอก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมเคลียร์พื้นที่ให้ลูกค้าก่อน อันนี้เราได้มุม หน้าห้องน้ำเลยครับ <laughs> หน้ามุมหน้าห้องน้ำ วิวสวย ถึงจะนั่งตัวนี้
ไป
เจ้าเผา
ฮะผอนั่นนี่
เอา
ฮะผอเนี่ย
ฮะ เอามาถ่ายให้1,500เนี่ย แต่ก็คือเอาไว้นั่งเล่นได้แต่ใช้งานจริงไม่ได้มันหมุนนะ
บ้านน้องก็มองนะ มองกล้องกับบ้านน้องนะ
เนี่ยหมุนอยู่เงี้ยหมุนตลอดเวลายิ่งคนนั่งนะมันจะหมุนฮะ
ดีพอเข้ามาในขนาดนี้ก็เป็นขนาด
เก่าจัดรุ่นแรกๆอ่ะ รุ่น
ผมจะ
นี้สมัย
ไม้จะเป็นรุ่นแรกฐานปูนมันจะมีฐานเล็กฐานปูน
พัฒนาให้ดีขึ้นพี่
ก่อน
ฐาน
ใจ
ผมนั่
ปูน
ผม
งจับหวีปัตเตอเลี่ยนเป็นเดือน
เก่า จัดแต่สภาพมา
ใช่พี่
แทบจะไม่เหลืออะไรเลย
ทีไร
ใจผม
เหลือแค่โครง
ได้มาก็คือว่าเข้ามาได้ตัด
ไม้เฉย ก็เดี๋ยวมีอะไรเอามาคัดหน่อยแล้วก็ แต่รักษาสภาพนี้แหละไม่แต่งไปกันนี้แล้วเอาไว้ดูเก่าจริง
มันจะเคยตัว
มันมีแผ่นนี่แผ่นเล็กนี้นะ
เป็นบุญนะพี่
วางหน้า
เราสร้างบุญร่วมกัน
แต่ข้างหลังนี่ว่าเดี๋ยวว่าจะทำ
แล้วมาเจอกันเนาะผมอยู่ไหนไม่รู้นะ
บล็อก ถ้าไม่ทำบล็อกก็อาจจะเอาไม้มาซับ
มาสุโขทัยได้ไง
เพราะตอนนี้มันเอียง
ไม่ได้อยู่นู่นยังมา Sukhothai เลยเนาะโรงเรียนเยอะแยะ
เอียงไปข้างหลัง แต่งหน่อย เอาผ้าล่วงหักอีก10คะแนน
20นะ
หมดไป20แล้วนะครับเราหักเป็นเงินดีกว่าเนาะทีหลังเนาะ หมดเลยพอดีอีหัวนี่ไม่ได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวมีอีกนะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วเดี๋ยวจะหักอีก10คะแนน เห็นแวบๆแล้วยังไม่บอก วอร์มหมดแล้วครับวันนี้ครับ โดนหักหมด เหมือนไปออกหน่วยตัดผมเด็กอะ ทำเล็กบากทำเล็กไม่ดีโดนปั๊บนะ
เก่งนะ
ปั๊บตังค์ให้เด็กนะ แต่ตัดปีแล้วแถมต้องจ่ายตังค์ให้เด็กนะ ทางทำไม่ดีอะ บาทหูเด็กนี่100นึงนะบอกให้
ค่าปอกขวัญ
ตาปอกขวัญเด็ก
เด็กไปเติมเกม ได้ตังค์เติมเกมหน่อย
เด็กยิ้มเลย ไอคนนั้นมาบอกบาทผมมั่งก็ได้ บอกเฮ้ยไอพวกนี้บาทผมมั่งก็ได้นะใน100เลยอะ
ยอมเลย
ยอมโดนบาท แห้งเอากี่บาทดีวันนี้ คือน้ำลายเอือกเลยว่า นะมันผ่านมาตั้งหลายรุ่นแล้วมันกลัวอะไร ไม่ใช่เพิ่งมารุ่นแรก
ถือว่าเป็นหัวอาจารย์แล้วครับเนี่ย ก็เป็นหัวอาจารย์แล้ว หัวปากเซียนเลย
พอดียาดองหมดเหรอวะถ้ามียาดองอยู่ก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว ให้แล้วมึงหยุดงานวันไหนอะ หยุดมั้งป่ะ กูทำทุกวัน
ทำทุกวัน มีวันนี้แหละ
ฮะ
มีวันนี้แหละ
เอาวันนี้หยุดใช่ไหม
วันนี้ยุทธไปฉีดยา
เอาไหมออกงานออกเชื่อมเลยไหม
ไม่ได้เลย
แหมทีทำเป็นไม่ได้ เฮ้ย เล่าให้เมาพวกนี้ เล็กวางเป็นสนิมหมดแล้วเนี่ยหลังบ้านกูเนี่ยรอมึงเนี่ย เล็กกูพุมาแล้ว ทำเพิงหลังบ้าน
ทำเปิดประตูออกไว้ทำเพิงหลังบ้านได้สบายเลย
ใช่ครับ มันโครงเล็กอะไรมันมีหมดแล้วครับเหลือแค่ช่างรอช่างเชื่อมอยู่เนี่ย
แล้วก็เอาม้าไอหินอ่อนมาใส่ไว้นั่ง
เนี่ย เครื่องออกมีทั้งนั้นเนี่ย ผมจะทำข้างหลังเป็นแคมป์ เป็นที่ตั้งแคมป์
พื้นที่ให้ด้วยนะ
ก่อกองไฟ ตั้งแคมป์นอน แล้วก็กลับบ้านกันไปก็นี้
เหมือนเตรียมแผนสำรองไว้เวลาเมียไล่ออกจากบ้านครับ
เป็นลางนะเต้
แบบคืนนี้ไม่ต้องนอนบ้านนะโอเคเรามีแคมป์
สบายใจดี
หายาก
แอลกอฮอล์เจล ดู
เดี๋ยวยังวะ จะเอาเก้าอี้ไม่ใช่อะไร เต้เอาให้จริงนะเต้ ล้างแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย
ไม่พี่แอมไม่บอกด้วยนะว่าหัวพี่เขาปราบเซียนขนาดนี้
ไม่ เวลาเราไปสถานการณ์จริงมันไม่มีใครบอกหรอก แต่จะมีแต่งให้แก้ให้ไง ก็เหมือนกับเต้เปิดร้านเองแล้วไง มองซ้ายก็ไม่มีใครมองขวาก็ไม่มีใครตอนเนี้ย
อยู่คนเดียว
มันต้องฟัดแล้วไง
เออ ต้องสายบุกแล้วตอนเนี้ย นี่แหละเดี๋ยวต่อแกเข้าร้านนู้นนะแกจะไม่มีใครเลยนะตอนเช้าอ่ะแกจะอยู่คนเดียวเหงาเลยแหละ เพราะทุกคนเข้าร้านบ่าย
โคตรชิวเลยอะ
แกจะอยู่คนเดียวเหงาเงาเลยแหละ
เฮ้ยทำไมเขาเข้าร้านบ่ายกัน
เอาการทำงานเดี๋ยวนี้เขาหลากหลายครับ
เหรอ
ไม่มีกำหนดเวลาตายตัว
อืม
ให้เอาทำงานตามใจตัวเองแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไป การทำงานคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องมายืนตั้งแต่เช้าโมงเช้าถึง3 ทุ่มแล้ว สามารถเข้าตอนไหนก็ได้แล้วลูกค้าก็มีเหมือนกัน บางทีทำงานทั้งวันนะอยู่9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มนะมีลูกค้า10 หัว วัยรุ่นเขาทำงานกันรับแค่ช่วงเย็นกับกลางคืนเขาก็10 หัวเหมือนกันโดยที่ว่าไม่ต้องเสียเวลามาอยู่เป็นวันๆนี่คือการทำงานรูปแบบใหม่ๆในกรุงเทพเขาเข้ามาเข้าร้านกัน5
อืม
โมงเย็นนะ
ใช่ตัดเลิกตีสอง
เลิกตี 2 เห็นไหม
เนี่ยครับ
มันอะไรก็ได้ในยุคใหม่ๆเนี่ยนะ มาอันนี้มาดูขั้น ดูทรง โจทย์ให้เป็นรองทรงต่ำใช่ไหม
ครับ
รองทรงต่ำด้านข้างใช่แต่ด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังอันนี้เขาเรียกว่ากันเล็มกันเล็มหรือซอยกันเล็มซึ่งทรงนี้ก็มีอยู่ในระบบก็คือเป็นกันเล็มเปิดจรใช่ไหมมาครับกันเล็มเปิดจร
กลับกี่โมง
เที่ยงเลยบ่าย
เดี๋ยวเอาจะกินอะไรกินน้ำอะไรกันไหมสั่งเขาได้นะ
ไม่ใช่ บ่ายบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งบ่าย
จะมีกินน้ำอะไรไหม
อืม
ฝากไว้ก่อนยังไม่ต้องทอนไม่ค้าฝากก่อนเขาจะกินอะไรกัน สั่งได้เลย
เหมือนกันปะ
เอาเหมือนเมื่อวานก็ได้
เหมือนเมื่อวานเลยก็ได้
เอา เมื่อวานเอา3 5 ครับ
พอไหมตังพอไหม อีกเท่าไหร่
ตัง
ไม่ผมไม่กองกลางมี
ยังไม่เข้าใจ
ลองทรงต่ำการเล็มคือทรงนี้เลย คือทรงนี้เลยแล้วก็ด้านบนก็เล็มอย่างเงี้ยตอนเนี้ยผมของพี่เขาเข้าทรงเห็นไหม
ลองตรงต่ำกันเลย
คือไม่ต้องตัดเยอะบางทีเราตัดตีนผมไปสวยๆแล้วอะด้านบนตัดนิดเดียว เล็มไปนิดๆหน่อยๆต้องบอกว่าตัดเสร็จให้หวีดูทรง อันไหนที่เกินเอาออกอันไหนไม่เกินไม่ต้องเอาออกแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการสั้นยาวมากแค่ไหนแค่นั้นเอง คือให้เราดูทรงก่อนบางคนนะมาตัดผมแค่ตีน